ขับรถเป็นปะ
ขับไม่เป็น
เฮ้ย
โอ้
มึงโกหก
ไม่แกล้งไม่แกล้งวันนี้ไม่แกล้งไปดูมึงไปดูซิ
เร็วเดี๋ยวไม่ตายอยู่ในกระโปรงรถพ่อมึงอะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามีกันสามคนไม่ใช่เรามีสี่คนมีตากล้องอีกหนึ่ง อืมอันนี้กูเคยกินรสใหม่ใช่ไหมผมมาก็ขายเลยป่ะสตรอเบอรี่ช็อกโก้อย่าพึ่งคือวันเนี้ยเราจะมาเซอร์ไพรส์เต้แล้วก็เซอร์ไพรส์แฟนเต้เพราะว่าเต้บ่นว่าครบรอบอะไรนะห้าปี
ห้าปีหนึ่งเดือน
โอ้ห้าปี
โคตรนานอ่ะ
คนนี้ฮะ
ไม่รู้ดิห้าปีคือคนไหนวะ
เต้มีโลกสองใบ
ตัวหลายใบเลย เต้มาบ่นว่าเซอร์ไพรส์อะไรดีมาถามแล้วก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้ว Sponsor เข้าพอดีเลยผมเลยจับมาชนกันกลายเป็นว่าตอนนี้เกือบบ่ายโมงอีกสิบนาทีก็คือผมนัดเต้ไว้ประมาณบ่ายนิดๆให้ทุกคนมาก่อนได้เรามาเตรียมกันก่อนคือพวกเนี้ยรู้แผนหมดแล้วแผนว่าเราอ่ะจะไปเซอร์ไพรส์แฟนเต้พี่ใหม่คือแฟนเต้ขึ้นรูปขึ้นให้ถูกคนสิพี่
อืม
<laughs> คือวันนี้พี่เขาคุมสอบโอเน็ตก็เลยเดี๋ยวจะไปเซอร์ไพรส์ที่โรงเรียนแล้วเราก็จะเซอร์ไพรส์เต้อีกทีนึงด้วยเราบอกเต้ว่า
อืม
เราบอกเต้ว่า
เรามีเซอร์ไพรส์
กูพูดเองก็ได้แค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเราจะมีเซอร์ไพรส์เต้ครับโอเคเดี๋ยวเราอ่ะจะพาเต้ไปเอารถ
ตอนเนี้ยผมอะเตรียมรถสปอร์ตไว้ให้เต้อะขับ
ใช่
แล้วก็เอาเอาเอากิ๊กไอเต้อะมาไว้ในรถแล้วก็ไปเจอครูใหม่
ไปรับ แล้วก็
เฮ้ยอันนี้มันเพิ่มมา
ว้าวนะ
ใช่ปะ
ก็ดีนะ
ว้าวแม่งว้าวกันสองคน โอเคก็คือว่าจะให้เต้อะขับรถไปหาพี่ใหม่แต่เต้ก็ยังไม่รู้นะว่าจะทำอะไรเราบอกเต้ว่าเราอะจะช่วยเซอร์ไพรส์ให้ก็คือเดี๋ยวมีพวกดอกไม้ตุ๊กตาตามตามปกติเต้บอกพี่ใหม่ว่าอ่าวันเนี้ยเดี๋ยวไปหาที่โรงเรียนนะแค่นั้นไม่ได้บอกอะไรเลย
อ่า ใช่
แผนการทั้งหมดที่เต้ไม่รู้ก็คือว่าเราอะเตรียมช่อดอกไม้นี่ อันเนี้ยเราทำไว้ให้เต้
โหโคตรสวย
ทำให้เต้เอาไปให้
พี่ใหม่
แฟนเต้
แฟนเต้คนไหนวะ
อ่า
<laughs> กินหนัก
ก็คืออันเนี้ยเราเอาบอนโนบอลสามรสก็คือช็อกโกแลต
ใช่
cookies and cream แล้วก็สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่
ช็อกโก้
อันนี้รสใหม่รสใหม่
ช็อกโก้
ก็คือเดี๋ยวอันเนี้ยเราก็จะไปเซอร์ไพรส์แต่ตอนแรกอ่ะเราจะเซอร์ไพรส์เต้ก่อนว่าเราอ่ะไม่มีอะไรเต้จะไม่รู้เลยว่ามีอะไร
ก็
อืม
ก็
ทำไมแอร์เงียบวะ
แอร์มีมารยาท
มันมี
รอเต้มากูว่าใกล้แล้ว
เออ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราแอบตั้งกล้องไว้ประเด็นคือว่ารถคือผมไม่มีตังค์ซื้อรถผมก็เลยไปยืมเขามาสีแดงแล้วรถสปอร์ตก็สีแดงตอนนี้แบบยังยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปคิดระหว่างทาง
รู้แค่ว่าตอนเนี้ยมีสีแดงสองคัน
อืมมีสีแดงสองคันรอเต้มาพอเต้มาปุ๊บก็คือว่าเราก็จะบอกเต้ว่าอ่าเดี๋ยวพาขับรถไปแค่นั้นแหละ
อืม ไปไหนสักที่หนึ่งอะ
อืมก็ปกติมันไม่ได้เป็นคนถามอะไรอยู่แล้วบีฟงานยังไม่อ่านเลย
ปอดนะ
เวลาแบบนั่งรถกับมันจะชอบชี้รถสปอร์ตเว้ยเฮ้ยพอร์ชบ้างนู่นนั่นนี่บ้างเต้มัน
เออใช่ใช่
เออบางบางที
ชอบอันนี้คือเรื่อง
มันมันชอบ
แม่งแม่งฟังเสียง
มันชอบ
ทัก
แม่งฟังเสียงแล้วแม่งเอ้ยคันนี้แม่ง บี เอ็ม
หนักแล้วอันนี้หนักแล้ว
รู้เลยรู้เลย และถูกไหม
พี่
เจอกันรอตอนเต้มาครับ ตั้งตั้งไว้ตั้งไว้ตรงไหนดูวะ ไว้ไว้ตรง
นี่ถ่ายแล้วถ่ายว้าว
อ๋อนี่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 แอบแอบไว้ครึ่งหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยดูเหมือนมันมาแล้วกูเห็นเงาแล้ว
มึงมึงนั่งมึงนั่งแบบเล่นปกติเลยวะ
แต่กูกินแต่กูกินบอลโอบอลเพลินมากนะ อร่อย อ้าว
โอ้โห
มามาส่งอะไรครับ
ไลน์แมนเหรอ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับไปครับไปครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มึงช้า
โหแว้นไม่น่ามาช้าน่ะ
ตื่นสายยอมรับผิดเลย อันนี้คืออะไรวะ
มีอะไรสารภาพไหม
สารภาพอะไรวะ
มีอะไรสารภาพบาปปะ
ทำไมมึงตื่นสาย
เมื่อวานไปกินข้าวมา
มึงกะใคร
กับใคร
วันนี้ไปไหนกันนะ
มึงอ่านบีบไหม
ถามจริง
มึงไม่ได้ดูบีมเหรอ
มึงอ่านบีบไหม
เออถามจริง
กูออกมากูยังไม่ได้อ่านกูไม่ได้แตะโทรศัพท์เลยตั้งแต่ตอนที่แบงค์โทรมา
เขาส่ง เขาส่งบีฟตั้งแต่เมื่อคืนแล้วมึงไม่อ่านเหรอ
ของเมื่อเช้าไม่เหรอ
เมื่อคืน
มั่วละ
ไม่มั่ว
มึงส่งกับใคร
เออมึง
เอาอีกแล้ว
มาเกณฑ์เอากล้องถ่ายมาเปิดสวัสดี
มา
เอาเลยก็ได้มาเกมาเปิดคลิปอ๋อนี่ไงดอกไม้เดี๋ยวเอาไปให้เซอร์ไพรส์เต้
เอาให้ให้เป็นเซอร์ไพรส์
มึงจะเซอร์ไพรส์ใครก่อน
เออมี
มึงจะเซอร์ไพรส์ใคร
เซอร์ไพรส์ใหม่ไง
กี่ช่อ
ช่อเดียวไง
พอเหรอ
เออ
เอาช่อ อะไรของพวกมึงวะ
มาเปิดไปเปิดเปิดคลิปมาเปิดในรถดีกว่าไป
เออ
ไปเลย
ไปเปลี่ยน feel
แล้วกูใส่รองเท้าที่อะไร
ไอ้สามครับกู
ก็คือว่าวันนี้เราจะมาทำคลิปเซอร์ไพรส์พี่ใหม่เพราะว่าเต้บ่นว่าฉลองห้าปีช่วยกูเซอร์ไพรส์หน่อยก็เลยโยงขนมเข้ากันพอดีก็คือว่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาเต้ไปหาพี่ใหม่
อ่ะ
ยอดเพื่อนเพื่อน
นะ พี่ใหม่ก็คือแฟนเต้
แฟนคนแรก
ใหม่แหละ
คนสองกับคนแรกนี่พอห่างกันเท่าไหร่
คน โอ้โห
ทับไทม์ไลน์ปะ
ไม่มีคนเขาเข้าใจผิดหมดเลย
ไม่จริงมึงลูกก็มีแล้วพี่ใหม่ยังไม่มีลูกชัดแล้วไง
เออใช่
กูไม่มีลูก
แสดงว่าแม่ของลูก
ลูกติดก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเซอร์ไพรส์ก็คือว่าเราก็จะมีช่อดอกไม้แล้วก็ตุ๊กตากูเตรียมไว้ให้แล้วเดี๋ยวเขามาส่งตัวมันใหญ่
ไว้ตรงไหนเนี่ย
ไม่ก็มันเอาเข้ารถไม่ได้กูเลยให้เขาไปส่งที่นู่นเต้มึงรู้ยังไงวันนี้ถ่ายอะไร
ฮะ
ลูกค้าคือใคร
ลูกค้าคือบอลโอบอลครับนี่
อ่าอ่
รถใหม่
บอลโอบอล
า
ห้าบาท
อร่อยมากครับ
โอเคเจอกันครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว
โรงโรงเรียนใหม่ไม่ไปทางเนี้ย
อ้าวรถไม่หลี
ไอ้ซุงอ่ะพา
อ้าว
อ้าว
ไม่หลีมาเหรอไอ้สามไม่หลีมาเหรอแล้วไม่หลีอยู่ไหน
มึงมามึงต้องมาไหว้ศาล อยู่ในใจ
อยู่ในเออ
ไม่แล้วรถมันจอดเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่รถมัน
เต้
ได้เริ่มโลกแล้วว่ะ
เออเต้เต้มึงจะโลกทำไมวะถ้ามึงไม่มีความผิดมึงไม่ต้องโลกเว้ย
ไม่แล้วมึง ไม่แล้วมึง
เออ
แล้วแล้วมึง
คือมึงเหมือนมีความผิดอะตอนนี้คือโลกได้ใจกูมากเลย
ไม่ตอนนี้ตอนนี้เห็นป่ะมึงว่ารถรถสีแดงคิดคิดว่าใช่ไหม
เออ เซอร์ไพรส์อะไรวะ
เนี่ยคิดว่ากูเซอร์ไพรส์มึงป่ะ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ มึงลองมึงลองไปดูในนั้นอาจจะมีแบบ
กูหรอก
พ่อมึงรถใครก็ไม่รู้
มึงเชื่อกูมึงลองมาเปิด
ไม่เอารถใครไม่รู้
เต้เป่าหญิงฉุบมึงแพ้กูชนะเอ้ย
อ้าวพูดอะไรวะ
กูชนะมึงลงไป
เออง่ายดีว่ะ อ่ะ
มึงออกกันไกลนึกชึบ
กูชนะ
มึงก็ลงไปอยู่ดีอ่ะ
เอาดีๆ
อ่ะมึงลงไปเปิดประตู
เริ่มเริ่มโลกเต้เริ่มโลกเต้เริ่ม
ว่ามึงว่ามึงถ้า
มามามา
อ่ะลงไปดูก่อนลงไปดูก่อน
เปิด ถ้าเปิดได้มึงขับเลย
ใหม่อยู่ข้างในเหรอ
ไม่อยู่ในกระโปรงไม่อยู่ในกระโปรง
ไม่
ไอ้ซุงซื้อรถใหม่เหรอ
ไม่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 มีตังค์ซื้อถามถามก่อนอย่างนี้ดีกว่าว่าอยากขับไหมชอบชอบไหมแบบเนี้ยเฮ้ยรถเชี่ยมึงจับมึงมึงจับของใคร
ชอบ ชอบมากเลย ไอ้เชี่ยไม่รู้กูใช้ได้เขาอ่ะ
เอาวันนี้มึงจะไปเซอร์ไพรส์ครูใหม่ไง
อ่า
เออ
นี่ไง
ครบรอบ
Valentine พอดี
เออคือเอาคันนี้ไปให้
มึงจับของใครมึง
กูไม่รู้ก็เห็นก็จับกันหมดกูก็จับจับไปเลย
แค่มาให้ดูเฉย
มาดิ
เฮ้ยขึ้นรถขึ้นรถ
รอรอมานี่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 เดี๋ยวกูจะให้มึงขับ
โอ้โหนี่เซอร์ไพรส์หนักเลยเฮ้ยกูไม่มีประกัน
แล้วก็มีมีมีของมีของข้างหน้าให้มึงไปเซอร์ไพรส์ด้วย
อ่า
อันนี้เป็นของมึงแล้ววันนี้ก็อ่านดิอ่าน
อ๋อนี่เขาบอกก่อนว่า
อ๋อ
เราเราไม่ส่งเสริมให้แบบว่าถ้าถ้าไม่มีอะไรเงี้ยก็อย่าไปเช่าเลยเพราะว่าเปลืองตังค์โดยใช่เหตุ
ว้า ว
เออมึงไปเลย
เฮ้ยเต้
เจอกัน
อะไรมีอะไรในรถอ่ะ
อ่ะแล้วของอ่ะของกูไม่ดูหน่อยอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าบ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 ้า
เหมาะกับมึง
บ้า
วันนี้เที่ยวไหนวันนี้เที่ยวไหน
เอ้ย
อันนี้คือคือให้คือให้ขับไปจริงๆเหรอ
เออ
เอา
เชี่ย
กูทำอะไรทำจริงเต้มึงดูมึงดูของเซอร์ไพรส์ก่อน
ซุงมันโกหกอ่ะแค่สำคัญ
อันนี้คือของอยู่ไหนอะ
ข้างหน้าหน้าหน้าฝากระโปรงฝากระโปรงรถมาดูเซอร์ไพรส์ของที่เซอร์ไพรส์ที่เต้จะเอาไปให้พี่ใหม่
ข้างหน้านะรถนะรถ
อ๋อ คืออะไรวะ
นี่ไง
อันเนี้ย คือเอานี้ให้
เออเซอร์ไพรส์
อันเนี้ยนะ
เออ
ให้ด้วยใจ
อ๋อให้ด้วยใจคืออันเนี้ยคือเอาไปให้ใหม่แล้ว
เออ
อืม
อ๋อ
ก็มีดอกกุหลาบ
เออแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวให้ใหม่นั่งเลย
อ้าวแล้วมีขนมมีอะไรไหมตะกี้นี้
ไปเอามา ไปเอามา
คือมันจะต้องมีของปะวะมันจะอย่างงี้ไม่ได้
ไปเอามาไปเอามา ไปเอามาไปเอามา
อันนี้คือเตรียมไว้ให้กูแล้วเหรอวะ
เออ
เฮียสุดยอดเหรอเพื่อน
แฟนใครเนี่ย
อันนี้อันนี้คือแฟนหลักนะแต่ถ้าเป็นแฟนแฟนคนรองก็จะแบบไม่ได้อลังขนาดนี้อีกคนนึงอ่ะอีกคนนึงวันไหน
ไม่มีกูไม่มี
เดี๋ยวเขาน้อยใจนะ
ถ่ายยังตอนนี้ให้มันล่วงหน้าไปก่อนไอ้เต้ขับไม่เร็วอยู่แล้วไอ้เต้ขับปลอดภัยเพราะฉะนั้นเรามากินข้าวก่อน
ใช่ ต่อ
หิวหิวหิว
คือมามาแต่เช้ามาวางแผนไอ้แผนไอ้เต้อะไม่ได้กินเลยเลยนี่เราไปเราไปเซเว่นแป๊บนึงต่อให้มันก่อน
ไป
กินอะไรวะตังใคร
อืม
ตังใคร ที่เซเว่นมีมีบอลโดบอลด้วยนะเว้ย
มีเออ
เราไปตามหาบอลโดบอล
นี่
นี่มีบอลโดบอลขายด้วยนี่รถใหม่
คือแค่ห้าบาทถูกมากเว้ยสามแต่เราไม่ต้องซื้อแล้วบนรถมีเยอะแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเออพอแล้วอยากเราเราอยากขายเยอะ
มึงว่าแฟนเต้มันจะรู้สึกยังไงวะถ้าเต้มันอยู่ๆโผล่มา
โอ้นั่งรถสปอร์ตเลยแล้วเว้ยซึ่งแผนทั้งหมดอะไอเต้ไม่ได้คิดเองเลยไอ้เหี้ยแฟนใครวะ
พวกเราเนี่ยแหละ เออปึ๊บแล้วก็ขวาตรงยาวเพื่อนขวาตรงแล้วก็แยบซ้ายต่อฮุกขวาตามอัพซ้ายอัพขวา
Yeah.
เฮ้ยพูดอะไรอ่ะ
โอ้ย
ฉันเห็นปลายท้ายพอสอยู่นู่น
มึงตาทำด้วยอะไรเนี่ย
กูมองทะลุได้อะไม่เชื่อตากล้องส่องไปเลยผมตาทะลุมันอยู่หลังเบนซ์สีขาว
ไหน
เออตากูมองทะลุตอนนี้กูเห็นดูจริงนี่เห็น
ใช่ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเห็นว่ะ
ป่ะกูเห็นตูดนี่
อ่ะกูไปซูมคันนู้น
ดูรถเปิด
<laughs>
<laughs> กูก็ว่ากูไม่เห็นเหมือนกัน
เฮ้ยกระจกประตู
ฮัลโหล
อ่าเดี๋ยวครูใหม่ครูใหม่นั่งอยู่ในห้องนู้น ห้องอะไรห้องนู้นเดี๋ยวเดี๋ยววางแผนก่อนแผนเราอ่ะอ่ะมึงอธิบายเอาคันนี้ไปจอดนู้นใช่ไหม
เราเอาคันนี้ไปจอดตรงนั้น คือ คือตอนแรกอะคุยกับซุงในรถมาก็คือว่า เอา บี เอ็ม อ่ะไปจอดตรงนู้นจอดไกลใช่ป่ะแล้วแบบเนี้ยจะเรียกใหม่ให้มาแล้วก็เอาดอกไม้อ่ะไปให้ใหม่เสร็จแล้วคันนี้ก็คือพอใหม่มาเสร็จปุ๊บก็เหมือนกับว่าเราจะไปคันนี้แหละแต่แต่เขาก็จะบอกว่าแบบไม่ใช่เขาอ่ะจะไปกับใหม่อีกคันหนึ่งก็คือคันนี้แล้วพอตรงนี้อีกปุ๊บเขาก็จะมาเปิดคันนี้ให้ใหม่อีกนี่เจอกองทัพบอลโอบอลเข้าไปแล้วมีนี่มีตุ๊กตาเออ
งั้นก็คือเอาเอาคันนี้ซ่อนไว้นี่ก่อน
เออคันนี้จอดไว้นี่ก่อนเอาคันนู้นไปไว้ก่อนใกล้ๆบริษัทต้องเป็นสีแดงโอเค
เอาคันนู้นไปไว้ตรงนู้นแล้วก็บอกว่าวาเลนไทน์ต้องเป็นสีแดง ดอกไม้อยู่ไหนวะ
ดอกไม้ในรถ
งั้นเรางั้นเรายัดงั้นเรายัดคันนี้ไป
ไม่ ไม่ เราบอกว่าใหม่เราอาจจะไม่ให้ใหม่เขามีอะไรจะให้เออแล้วกูจะเดินมาคันนี้แหละแล้วก็เปิดอ่ะใหม่ เขามาให้แล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าเสียงสอง
อ๋อ อ่า
เสียงมึงเป็นไรอะ
เออเสียงมึงเป็นไรอะ
เอ้ามันต้องคุยเสียงสอง
ยกนิ้วให้เลยมึงสุดยอด
มีเสียงสองแล้วก็มีโทรศัพท์สองเครื่อง
มันมีหลายเสียง
เออ
กูตื่นเต้นแทนมึงว่ะเต้
คือใหม่อยู่ในห้องนี้นี่นี่นี่ใหม่อยู่ห้องนี้
เทียบถึงห้องอะไรประชาสัมพันธ์ไปแต่กล้องลง
เออ ไม่
กู
ตะกล้องลงไปตะกล้องลงไป
เราขับจากพอสไง
กูรอไง
และเอองั้นงั้นรอแล้วนะได้เอาไหม
แป๊บนึงเรียกใหม่ เขามีอะไรจะให้ อันนั้นเป่าใหม่ปะ นี่เขามีอะไรจะให้คือเนื่องในวัน
ไปเลยพี่ไปไปเลย
ใกล้ปีใหม่แล้วเมื่อวานมาครบรอบเขายังไม่ได้ให้อะไรใหม่เลย
อะไรอ่ะ
นี่เขามีอะไรมาให้ เขาให้ใหม่
จริงปะเนี่ย
เออ
เอางั้นเอานะ
อันนี้อันนี้กินได้นะอันนี้เขาให้ใหม่
อ่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
มีแหวน
เขาให้
จริงปะเนี่ยมานานยัง
แต่งงานด้วยอ่ะ
มานานแล้วเป็นชั่วโมง
เอ้ยขอบคุณน่ารักอ่ะ
คือกินได้นะนี่ ลองกินดู
ให้กินเลยเหรอ
เออกินเลยไอ้เพิ่งตื่นเหรอเฮ้ยใหม่น้ำตาจะไหล
อืม มาน่ะ ไม่ใช่
ซึ้งซึ้ง
ขอบคุณครับทุกคนสิ่งให้เขากิน
ป้อนป้อน
รสใหม่
ต้องป้อนต้องป้อน
ช้า
ครับป้อนเนี่ยฮะห้ามกินเลย
กินเลยนะ
ไอเนี้ยมันเป็นรสใหม่สตรอเบอรี่ช็อกโก้เห็นบอกไงรสใหม่กับใหม่
นี่ก็รถใหม่
อร่อย
เอออันนี้ก็รสใหม่
นี่ก็รถใหม่
เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันต่อเดี๋ยวพาไปกินข้าว
ขอบคุณค่ะ
เฮ้ยถ้าอย่างนี้เราก็ต้องกินข้าว มันเขินจริงว่ะกูดูทรง
ธรรมดาธรรมดาทุกคน
เอ้ยร้านไหน
แม่อันนี้สั่งทำพิเศษเลยให้ใหม่คือที่จริงจะเขียนชื่อแต่แบบรีบไปนิดนึง
ไม่ใช่
กลัวมาไม่ทันไปทุกคนขึ้นรถ
ร้านให้เต้ขับเองเหรอ
เออ
นี่แม่งขับรถโคตรเก่งอะ
เขาขับเอง
ขับไปไหนเนี่ยเต้
โชว์ฝีมือโชว์ฝีมือถอยหลัง
โชว์ฝีมือ
อ๋อโชว์
เออตั้งหลักก่อนนี่ใหม่ อ่าของเราไม่ใช่คันนี้
อ๋อ
นี่ของเราคันนู้น
ไหน
เนี่ยเนี่ยของเรา
จริงเหรอ
เออ
รถใคร
ฮะ
รถใคร
รถเขาเนี่ย ไปเราไปดูคันนู้นก่อนปะ
จริงปะเนี่ย
จริงไม่เชื่อว่ะ
ไปเดี๋ยว
เฮ้ย
ไปเร็วไป
เอาดีๆจริงเหรอ
ทำอะไรเนี่ย
เฮ้ย
เปิดละ นี่ของเรา
จริงเหรอ
เออจริงๆเนี่ยเสียบได้จริง
เอาสตาร์ทไปสตาร์ทตอกย้ำไป เฮ้ย เต้เต้ประทุนประ
จ้า
เอาดีๆโอ้
ทุนประทุน
ธรรมดาเนาะ
ไม่อยากเชื่อ
จริง
ไม่อยากเชื่อ
อันนี้เรื่องจริง
ไม่อยากเชื่อ
คือเราได้เป็นหนี้แน่นอน
แล้วตังค์เก็บอ่ะ
นี่มาดูนี่มาดูนี่
ไม่ใช่แค่นั้นเหรอ
ไม่แค่นั้นโห
เฮ้ย
นี่อันนี้เขาให้ใหม่
เฮ้ย
นี่อันนี้เขามีตุ๊กตามาให้
เอาเอา story story
อันนี้จริงไหมเนี่ย
story story มีที่มา
จริง
มีที่มา
เออ story
คืออันเนี้ยที่เขาไปเล่นกับใหม่ไงจำได้ไหมจำไม่ได้ดิ
ใจเนี่ย ไม่ได้จำได้
อันนี้เขาเขาให้เนื่องในวันใกล้ๆวาเลนไทน์อ่าอันนี้ก็ของใหม่หมดเลยเขาให้
โอเค ขอบคุณแต่ว่าและรถนี่ของใคร
รถรถด้วยรถ
ไม่ขับไปเลย ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เอามาจริงๆอ่ะไป
ไม่เชื่อขึ้นรถ
เออ
จริงวะเนี่ย
จริง เฮ้ยซูมเปิดแล้วปิดดีวะ
ไม่ได้ เห็นเพื่อนดีใจเราก็ดีใจ
ทางโดยสวัสดิภาพครับเฮีย
ไปเลยเฮ้ยโอ้ยหรูอ่ะ
ครูใหม่ร้องเหรอ
ครู ครูจะร้องอ่ะ
คนหน้าเขาแบบ ตึงอ่ะ
เหวอเหวอ
ไม่ตอนนี้เขานึกว่าเต้ทำอยู่
เออ
<laughs> เราก็จะปล่อยให้เป็นแบบนั้นเพราะว่า
ใช่ซุงมึงสุดยอดมาก
ความรู้สึกดีๆมันสร้างกันยาก
เฮ้ย มึงโคตรหล่อเลยช็อตเนี้ย
เราจะปล่อยให้เขาสวีท
สวีทกัน
ก็เดี๋ยวให้เต้โทรนัดว่าจะไปกินกันร้านไหนอืมรอเต้ออกมาก่อน bye bye
อลังมาก
ดีใจไหม
ก็ดีใจ <laughs> อันนี้ให้จริงใช่ไหมเนี่ย
เขาให้ จริงเนื่องในวันครบรอบ
ขอบคุณอลังมาก
ดีใจไหม
ดีใจตกใจด้วย กินนะ
ได้กันเลย เขาเซอร์ไพรส์ เนื่องในใกล้วันวาเลนไทน์แต่ว่าอย่างเมื่อวานใหม่ซื้อกางเกงให้เขาใช่ไหมอันนี้คือเขาก็ซื้อรถให้ใหม่
ใช่ ซื้อรถเลยเหรอ
<laughs> เออช่วยกันผ่อนด้วยนะ <laughs> มั่วชื่อเขาดิ
ชื่อเขาเลยปะ รสนี้อร่อย
คุกกี้แอนครีม
อืมเขาชอบรสนี้
ครีมมันอร่อยทุกรสนะ
ใช่อร่อยทุกรสแต่ว่า ช็อกโกแลตเคยกินแล้วสตรอเบอรี่เพิ่งเคยกินเมื่อกี้เนี่ย
อันนี้เราจะไปกินข้าวร้านไหนไม่อยากกินอะไร
อืม ไม่รู้อ่ะกินอะไรดีอ่ะ
ที่จริงเอาที่ใหม่อยากกินเลยก็ได้นะใหม่อยากกินอะไร เขาพาไปได้หมดเพราะว่าเขาเซอร์ไพรส์นี่
จริงๆนะคือตั้งแต่คบมาไม่เคยเซอร์ไพรส์เลย
เออ ไม่เขาก็เคย
อ่าเคยตอนแรก
แต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้อ่ะอันนี้ของจริงเพราะว่าเป็นเป็นหนี้เลย
ใช่แต่ครั้งเนี้ยเซอร์ไพรส์มาก
<laughs> ให้ใหม่เลือกเลยว่าใหม่อยากกินอะไรเดี๋ยวเขาจัดการให้
เลือกยากมากอะถ้าไม่มี choice อะ
เขาว่าหลายคนก็คงเป็นแหละว่าแบบว่าทะเลาะกับแฟนใช่ไหมว่ากินอะไรดีแล้วอีกคนจะต้องตอบว่า
เออใช่
อะไรก็ได้แม่งแบบแม่งโคตรยากเลยอันเนี้ย
ซึ่งอะไรก็ได้มันมีปะ
มันไม่มีไง
เออมันไม่มี
คือมัน
บ่อยมาก
เออคือแบบคงเป็นเรื่องแบบ ยากอ่ะเพราะเราไม่รู้จะกินอะไรฮะนี่เดี๋ยวเราพาใหม่มากินข้าวกันครับ <laughs> ไม่พาใหม่พาทุกคนมาด้วยพาใหม่มากินเป็ดดีกว่ากินลาบเป็ด
เดินนะเย็นนะครับ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปกินร้านนี้กัน จริงๆรถคันนี้ที่ซื้อมาเดี๋ยวผมจะให้ใหม่รับไว้
ให้ใหม่ผ่อนต่อ ก็จะเปิด
ใหม่เป็นง่ายดีถ้าใหม่รีบ คันนี้ตอบโจทย์ รีบกลับบ้านเดี๋ยวเขาพุ่งมาเลย
แต่มึงอย่าลืมนะ
เขาโกรธแล้วเนี่ย
โกรธอะไร
ประกันอีกสองเดือนหมดนะ
เขาโกรธกันดิ นะ
เจ็ดแปดหมื่นพี่พวกเนี้ย
แพงมันเป็นมันเป็นรถพิเศษ
ค่าเมนแนนซ์มันเนี้ย
จริงเหรอสาม สามดูจะแบบ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เออแล้วรถมันก็จะยก
จริงเหรอ
ไม่ใช่ เวอร์
เออว่ะ
แต่ไอเต้ซื้อจริง
ไม่เอาก็เสียมัดจำไปเท่าไหร่แสนหนึ่งวะ
ห้าแสน
เหรอ
แสนเหรอ
เออ
เสียฟรีเลยนะ พี พี เอ็กซ์ คันหนึ่งไอ้ ทำมาจำ
อะไรเนี่ยไม่รู้แหละ เป็นชื่อตัวเองไปเลยอันเนี้ย
ไม่เอาชื่อใหม่ดิ
ไม่เอา
เอ้าแล้วของเขาเนี่ย ตั้งชื่อเลยไม่ตั้ง
ไม่เอา
ตั้งชื่อหน่อย
น้องแดง
คือตอนนี้ครับถ่ายอยู่ใช่ปะคือตอนนี้ใหม่กำลังเครียดว่า จะเอาเงินไหนมาผ่อน
ก็อันนี้เต้ไปอำครูใหม่ว่าเต้ซื้อ <laughs> เราไม่แนะนำให้ไปเช่านะแบบว่าอันนี้คือผมยืมมาฟรีแต่คือไม่แนะนำให้ไปเช่าแบบว่าแพงอย่าอย่าทำอะไรที่มันเกินตัว
หนังชีวิตครับ
ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง
ใช้ไปอย่างพอเพียง
เพื่อนเราใกล้สิ้นแล้ว
ตอนนี้ไอเต้เริ่มสวยแล้วเพราะครูใหม่เชื่อ
แล้ว
ปิดคลิปปิดคลิป
ขอบคุณขอบคุณเพื่อนๆที่พากูไปซื้อรถ
โอ้ยดีไอ้นี้ก็แบบที่จอดรถไม่เป็นปัญหาแล้ว
ซื้อ ไม่เป็นปัญหา
เออถ้าถ้าใครอยากลงที่จอดรถเร็วก็นำไปกับเต้
จะได้ไปห้างห้างไหนก็แล้วแต่มากับผมได้เออ ลองเล่นลองเล่นดีใจอะความรู้สึกเป็นไงบ้างนะ
อันเนี้ยดีใจอันเนี้ยดีใจแล้วก็เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์มากป่ะ
เซอร์ไพรส์
แล้วแล้วคนนี้
เอ้ยเนี้ยเซอร์ไพรส์กว่า
น้องแดงอ่ะน้องแดง
อันเนี้ยตกใจ
เออ จรวดยักษ์จรวดยักษ์
อืม
ดีใจให้ดีห้าปีก็ถ้าใครสนใจอยากที่จะซื้อนี่บอลโอบอลมากินนะ
ไปเป็นไอเดียทำเป็นไอเดียทำ
เออเนี่ยเป็น ดี ไอ วาย ได้เลยคืออันนี้น่ารักจริงๆแล้วก็ราคาถูกด้วยห้าบาทหาซื้อได้ที่เซเว่นแล้วก็ห้างสรรพสิน
ถ้าตรงนี้จะจะเขาด้วยบันทั่วไป
ถูกต้องครับผมไปจบคลิปอีกรอบปะ
เดี๋ยว ปล่อยให้เขาสวีทกันไปเราก็กลับบ้าน ตอนตอนนี้พี่ใหม่ยังไม่รู้เลยว่าหลอกหรือจริงหรือเปล่าเดี๋ยวให้เต้ไปเฉลยเอง
อ่ะซื้อต่อร้านหนึ่ง
ไม่เอาขาดทุนไม่ได้
ต้องสองล้านห้า โอเคบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
เยอะปะ
ปล่อยปล่อยให้เต้ไปเคลียร์กันเอง <laughs> เออบ๊ายบาย
แต่ไม่เป็นไรแต่เนี้ยเขาจะเป็นทาสเลยเขายอมเป็นแบบ เป็นเบ้ของไงอ่ะ
ดีดีทำดี
อืมคือถ้าไม่อยากกินอะไรใหม่บอกเลย